สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะพี่วีดีใจมากๆเลย พี่วีอยากจะเอาคลิปคลิปหนึ่งมาเล่ามาแบ่งปันให้กับทุกคน ซึ่งพี่วีได้ดูแล้ว พี่วีรู้สึกเหมือนว่าเออเราอยากจะแบ่งปันคนชาวโลกของเราเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักทุกๆคนที่ติดตามพี่วีอยู่ พี่วีอยากจะเอาเรื่องนี้ไปแบ่งปัน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูคลิปข้างล่างที่พี่วีจะแปะไว้ในไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ของพี่วีหรือใน Facebook ของพี่วีที่ที่คุณดูคลิปคลิปนี้ คุณเลื่อนแล้วเข้าไปดูคลิปข้างล่างด้วยนะ เพราะคลิปนั้นจะเป็นคลิปของครู ซึ่งครูบาอาจารย์ของพี่วีเขา ได้ข้อมูลมา แต่ ให้คุณฟังคลิปของพี่วีก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่วีได้ดูแล้วแล้วมันมีความสุขเคยเรียนกับเขาเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน เคยเรียน เกี่ยวกับการเข้าหาตัวตนของตัวเอง เข้าหาตัวจริงของตัวเอง พี่วีเคยลงเรียนกับเขา แล้วคุณรู้ไหมว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ ใจแย่เพื่อให้คนแตกตื่นหรือตกใจ แต่มันเป็นสิ่งที่พี่วีกลับคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนที่เป็นมนุษย์ ที่เป็นคนที่รู้จักที่คนที่กำลังทำสมาธิที่คนกำลังที่จะฝึกเข้าหาตัวตนของตัวเองเนี่ยควรจะรู้เรื่องเหล่านี้เพราะว่ารองรับกับเหตุการณ์ต่างๆให้กับตัวเองและคนที่คุณรักแต่คุณจะต้องทำกับตัวเองก่อนไม่มีใครสามารถทำให้ใครได้คุณสามารถทำและเผื่อแผ่ให้กับโลกใบนี้ให้กับคนที่คุณรักได้แต่พลังงานหรือการสร้างพลังงานคุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองเท่านั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอกเลยค่ะว่าอยากจะให้ทุกคนเมื่อคุณได้รู้คลิปคลิปนี้แล้วเข้าไปดูคลิปของครูทีน่าด้วยเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคนที่เป็นพ่อพระ เขาเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเกินเขาเป็นคนที่ดีพ่อพระช่วยเหลือคนทุกเหตุการณ์ของโลกเกิดขึ้นเขายื่นมือเข้ามาช่วยเป็นคนแรกเพราะเขาร่ำรวยเหลือเกิน แล้วเรามารู้ว่าเขาคือเบื้องหลังของ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ จากที่พี่วีพูดให้ทุกคนฟังแล้วนะให้คุณลงไปดูคลิปข้างล่างที่ อยู่ใต้คลิปนี้คุณต้องเข้าไปดูด้วยคุณจะรู้ว่าคนคนนั้นคือใคร และคุณรู้ไหมว่าเราจะแก้ไขยังไง ในเนื้อหาของคลิปจากที่พี่วีฟังคลิปของอาจารย์ทีน่าแล้วพี่วีก็ได้เข้าไปดูต้นตำรับของคลิปที่อาจารย์ทีน่าได้ให้ดูเป็นภาษาอังกฤษซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เออมันเข้าใจและอยากจะเอาออกมาบอกทุกคนซึ่งพี่วีก็นอนชั่งเหตุการณ์ว่าจะออกมาบอกดีหรือเปล่าแต่ ถ้าเกิดเราทำอะไรด้วยความหวังดีและเข้าใจกับโลกใบนี้ ให้แบ่งปันกับโลกใบนี้ เชื่อว่าพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลของพี่วีเนี่ยต้องคุ้มครองเรา ผู้รู้ของพี่วีเนี่ยต้องคุ้มครองเรา คือทุกคนก็รู้นะว่าโลกของเราณตอนนี้จะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดอะไรขึ้น ซึ่งไม่ว่าจะ สองสาม ปีที่แล้วที่เราไม่สามารถสามารถเดินทางไปหากันได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของตัวเชื้อโรคร้ายมันทำให้เราเนี่ยติดต่อกัน และเหตุการณ์นั้นมันเกิดจากเมื่อมือของกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าฝ่ายมืด ซึ่งฝ่ายมืดเนี่ยเขาต้องการที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยกลัว เขาพยายามอย่างยิ่งที่จะควบคุมมนุษย์ ไม่ว่าจะควบคุมทางด้านการเงิน ทางด้านสุขภาพ หรือทางด้านจิตวิญญาณ ซึ่งกลุ่มฝ่ายด้านมืดเนี่ยเขาเป็นทั้งคนที่ควบคุมโลกทั้งคนและไม่ใช่คน คือเขาสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ซึ่งถ้าคุณได้เคยดูข่าวสมัยนี้จะมีทั้งมนุษย์ต่างดาวคนทั้งนอกโลกและในโลก เขากำลังทำให้มนุษย์กลัว ลดอัตราการเกิดของมนุษย์ ซึ่งคนมันเยอะมากๆ เขาต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสุขภาพ เพราะต้องการเงินเพื่อที่จะทำให้ชีวิตและสุขภาพดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการควบคุมเกี่ยวกับจิตวิญญาณของมนุษย์ ทุกคนทั่วโลก ทุกคนทั่วโลก ซึ่งคุณต้องอีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณฟังคลิปของพี่วีแล้ว คุณต้องไปดูอย่างจริงจังจริงใจฟังอาจารย์ทีน่านะคะ การนี้นอกจากที่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วมีการมีเกินเกิดโรคร้ายเข้ามาในโลกนี้ มันเป็นเงื้อมือของกลุ่มกลุ่มหนึ่ง และเหตุการณ์นี้ก็จะมีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเลวร้ายมากกว่าเดิมก็คือจะทำให้คนหวาดกลัว จะทำให้คนเนี่ยคนกังวลและก็ทำให้คนเนี่ยมีการเจ็บป่วย ฉะนั้นทุกคนที่สามารถทำสมาธิ ซึ่งพี่วีเองรู้เลยว่าคนที่ทำสมาธิและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา คนที่สามารถควบคุมจิตของตัวเองไม่ให้หวาดกลัว มองเห็นเหตุการณ์สถานการณ์อื่นๆที่อยู่รอบตัว เรื่องราวไม่ดี คุณสามารถเข้าใจและนิ่งทำให้จิตของคุณนิ่งได้ นั่นคือคุณก็ชนะกับเหตุการณ์สถานการณ์นั้นได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือดวงจิตวิญญาณของผู้รู้ หรือตัวผู้รู้ของเรา จักรวาลของเรา เขาจะเป็นคนปกป้องคุ้มครอง รวมทั้งพลังงานของคุณที่คุณสร้างขึ้นเองจากสร้างจินตนาการ พี่วีบอกหลายคนเลยว่าคุณต้องทำการสร้างจินตนาการให้ตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนคลื่น ไม่ว่าจะเป็นคลื่นของความรักส่งออกไป เราจะไม่โกรธเขา เราจะไม่เกลียดเขา แต่เราส่งพลังของคลื่นความรัก คลื่นความรักนี้จะทำให้สะท้อนกลับมาคุ้มครองคุณเอง เมื่อคุณทำสมาธิคุณจะต้องปล่อยคลื่นของความรักของคุณเนี่ยออกไป ไปตั้งแต่จากตัวของคุณเนี่ยออกไปกว้างขึ้นในหมู่บ้านของคุณในเมืองของคุณ และขยายออกไป ขยายออกไป และนึกถึงถึงคนที่เรารัก นึกถึงบุคคลที่เราอยากจะส่งให้ นึกถึงและมีใบหน้าที่ตัวเองมีความสุขที่สุด นั่นคือพลังของคลื่นความสุข และคลื่นของความรักจากการทำสมาธิ เมื่อสักครู่นี้พี่วีก็ได้ทำสมาธิและก็ได้แบ่งบุญแบบนี้ และที่สำคัญทุกคนรู้ไหมว่า จากเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่ปี ที่จากที่อาจารย์ทีน่าได้เล่าให้ฟังนี้ จะทำให้ทุกคนเมื่อได้รู้เหตุการณ์นี้แล้วคุณจะมีสติกับตัวเองถึงรีบเจอตัวผู้รู้ของคุณ เจอจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ เจอจักรวาลของคุณ หรือเจอเบื้องบนของคุณให้เขานำทางคุณ และให้เขาส่งพลังเนี่ยมาคุ้มครองคุณ ในทุกเหตุการณ์สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งกับคนที่คุณรัก แล้วแต่การจินตนาการของคุณ เพราะบอกเลยว่าพี่วีเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่นี้ มันไม่ใช่แค่นี้ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องรู้ มันถึงเวลาที่จะล้างห้องครัวอย่างใหญ่เลย คนที่กลัว คนที่กังวล นอกจากคุณจะโดนโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยดึงออกไป ทำให้คุณจิตตก ทำให้คุณวิตก ง่ายๆแล้ว ทำให้คุณไม่สามารถแยกแยะสิ่งไหนดีกับคุณ สิ่งไหนที่ไม่ดีกับคุณ คุณจะโดนถูกชักจูงไปเรื่องราวที่ไม่ดี คุณจะโดนคนมาหลอกลวง เพราะเมื่อพลังงานของคุณมันเกิดขึ้นอย่างไง คุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่คุณกังวลนั่นแหละออกไป ฉะนั้นการที่คิดดี พูดดี รู้สึกดี แล้วก็ปล่อยคลื่นดีๆ นั่นคือคุณจะได้มีพลังงานด้านดีเข้ามาหาคุณ และตัวผู้รู้ของคุณเขาจะดูแล เขาจะปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายให้กับคุณ เป็นเหมือนโล่กำบัง อย่างที่พี่วีเคยเล่าบอกกับหลายๆคนว่าคุณจะต้องทำสมาธิเพื่อสร้างเกราะแก้วกำบังให้กับตัวเอง ปกป้องคุ้มครองตัวเองโดยการใช้พลังงานในตัวของเรา ซึ่ง ทุกคนมีอยู่แล้ว ฝึกการกระตุ้นพลังงานของคุณให้เยอะ ฝึกการกระตุ้นพลังงานของคุณให้มันเข้มข้น พลังงานนี้หมายถึงจักระของคุณ และพี่วีจะบอกถึงว่าสิ่งที่พี่วีได้ฝึกฝนเมื่อคืนนี้เป็นคืนที่สองที่พี่วีได้ฝึกฝนกับการเรียนรู้แบบใหม่ของพี่วี อาการที่มันเกิดขึ้นก็คือพี่วีรู้สึกสะเทือนเบื้องในหัวของเราเนี่ยรู้สึกสะเทือนช่วงหัวของเรา คือเราสามารถ สั่งพลังสั่นสะเทือนในช่วงหัวของเรา และมันมีความรู้สึกดีมากๆ มีความสุขมากๆ เมื่อเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับพี่วี พี่วีจะบอกว่าพี่วีกำลังฝึกฝนวิชาอะไร วิชาพลังอะไร แต่ตอนนี้คืออยากจะฝึกตัวเองให้เห็นผลลัพธ์ให้มีผลลัพธ์ก่อน แล้วถึงจะบอกทุกคนว่า ทุกทุกคน มีสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือคือสื่อโซเชียล คุณต้องหาและเรียนรู้สื่อโซเชียลของคุณให้เกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุด นอกจากจะเป็นแค่เรื่องของการบันเทิง ติดต่อหาผู้คนคนที่คุณรัก และคุณจะต้อง รู้จักการเรียนรู้ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพดี เรียนรู้ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าหาตัวตนที่แท้จริง เข้าหาตัวผู้รู้ของคุณให้ได้เร็วที่สุด เพราะ คุณจะได้มีเวลาฝึก เพราะอย่างน้อยเมื่อคุณฝึกได้เต็มที่ ตัวผู้รู้ของคุณ พลังงานของคุณจะปกป้องคุณ เมื่อถึงเวลาที่เหตุการณ์สถานการณ์เลวร้ายจากคลิปข้างล่างที่พี่วี เปะไว้ให้ทุกคนดู มันจะช่วยคุณได้ มันจะช่วยทุกคน ถ้าคุณ ดูคลิปนี้แล้วคนดูคลิปข้างล่างที่พี่วีเปะไว้ ถ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องดีก็ขอให้ทุกคนกดแชร์ จะแชร์คลิปของครูบาอาจารย์หรือแชร์คลิปพี่วีก็ได้ เพื่อบอกให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ เมื่อเรารู้กันเยอะๆ พลังงานตอนที่เราทำสมาธิ พลังงานของโลกมันก็จะดีขึ้น มันก็จะมีแต่ความสุข เมื่อเรามีความสุขมากขึ้น กลุ่มฝ่ายมืดเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ หนึ่ง เราเป็นชาวพุทธ เราได้เรียนฝึกฝนเกี่ยวกับการคิด และเราได้เรียนฝึกฝนเกี่ยวกับเรื่องบาปบุญ เราได้เรียน ฝึกฝนเกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิ แต่เรายังไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับส่งพลังงานเหล่านี้ออกไป ขอให้ทุกคนฝึกฝนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่เรื่องดี ซึ่งเราไม่เคยรู้เลยเมื่อก่อนก็คุณยังไม่เคยรู้เลยว่าการทำสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ก็คือมันทำให้ ดี เอ็น เอ ของคุณเนี่ยเปลี่ยน ทำให้พลังงานของคุณกระตุ้นเปิดพลังงานส่งแรงสั่นสะเทือนให้กับเบื้องบนให้กับจักรวาลให้กับโลกใบนี้ได้ ช่วยโลกใบนี้ได้ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุด ก็ขอให้ทุกคนได้ฝึกฝนกับตัวเอง เพราะทุกคนมีลมหายใจ พี่วีมีความสุขมาก อยากจะออกมาแบ่งปันวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ